กล้วยหอมเป็นผลไม้ที่หลายๆคนชอบกิน มันเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ แต่ในวันนี้หลังจากที่เรากินมันมามากพอแล้ว ก็ถึงเวลาที่มันจะเป็นฝ่ายกินมนุษย์อย่างเราบ้าง คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกล้วยพิสดารสองสายพันธุ์ สายพันธุ์แรก SCP-2761 Bananazilla กิ้งก่ากล้วย เป็นสัตว์ประหลาดที่เกิดจากการผสมทางพันธุกรรมหลายครั้ง มันถูกค้นพบในปี สองพันห้า ภายในบริษัท Aquagenie ในรัฐฟลอริดาเอเวอร์เกรด ซึ่งเปิดเป็นร้านขายสัตว์เลี้ยงที่มีการดัดแปลงพันธุกรรมสัตว์ต่างๆ เพื่อหาสัตว์แปลกๆไปขาย โดยเมื่อเริ่มแรกที่ค้นพบ มันมีลักษณะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และต่อมาเริ่มมีวัฒนาการกลายเป็นสัตว์เลื้อยคลานมากขึ้น บันทึกล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันสิบหก พบว่า SCP-2761 มีความยาวถึง สิบสอง เมตร และมีลักษณะคล้ายจระเข้ที่ยืนสองเท้าได้ ท่าทางการยืนของมันจะมีลักษณะเหมือนคนหลังค่อม ปากของมันมีส่วนที่คล้ายกับบลูชาร์กหรือฉลามหัวบาตร สีผิวของ SCP-2761 จะมีสีเหลืองสะดุดตา ส่วนหัวและใบหน้ามีรอยหยักเป็นกีบที่มีความยืดหยุ่น สามารถปิดและเปิดได้ เหมือนกับกล้วยหอม นอกจากนั้น ตัวของมันจะมีการส่งกลิ่นหอม เหมือนกล้วยสุกออกมาอยู่ตลอดเวลา SCP-2761 ยังมีเลือดที่เป็นพิษ มีสารอันตรายหลายอย่างคือ สารก่อมะเร็ง เชื้อแบคทีเรีย และบาดทะยัก เนื่องจากมันมีส่วนผสมของสายพันธุ์สิ่งมีชีวิต ทั้งสัตว์และพืชหลายๆอย่าง พฤติกรรมของมันจึงไม่ค่อยแน่นอน บางทีมันก็ดุร้าย เหมือนสัตว์นักล่าที่กินเนื้อ และบางทีมันก็ค่อนข้างเชื่อง และกินพืชเป็นอาหาร และทุกครั้งที่มันกินสิ่งมีชีวิตใดๆเข้าไป มันก็จะเอาร่างกายของสิ่งมีชีวิตนั้นมาวิวัฒนาการตัวมันเองให้เปลี่ยนแปลงขึ้นทีละน้อย ปัจจุบันสถาบัน SCP กักกัน SCP-2761 ไว้ในระดับ Euclid ภายในหน่วยกักกันสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ โดยจะมีการให้อาหารทั้งที่เป็นเนื้อสัตว์และพืชสลับกัน สัตว์ประหลาดกล้วยหอมอีกตัวหนึ่งที่เราจะมาทำความรู้จักกับมันในคลิปนี้คือ Banana Eater กล้วยกินคน เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ดูลักษณะภายนอกแล้วเหมือนจะไม่มีพิษมีภัยอะไร แต่อย่าให้รูปร่างภายนอกของมันหลอกให้เราหลงเชื่อไปอย่างนั้น เพราะว่ามันคืออสุรกายผู้กระหายต่อเลือดเนื้อของมนุษย์อยู่ตลอดเวลา ลักษณะรูปร่างภายนอกของมันมีส่วนผสมระหว่างพืชและสัตว์ ร่างกายมันเหมือนกล้วยหอม แต่เป็นกล้วยหอมที่มีชีวิตจิตใจ มันมีแขนขาเหมือนมนุษย์และสัตว์ทั่วไป สามารถเดินและคลานได้อย่างคล่องแคล่ว ลำตัวมีความยาวเป็นรูปทรงคล้ายกล้วยหอมที่ถูกปอกเปลือกด้านบนออกบางส่วน ดวงตาของมันกลมโตกลอกกลิ้งไปมา ท่าทางไม่น่าไว้วางใจ ส่วนที่น่ากลัวที่สุดของมันคือปาก มันมีปากสองปาก ปากที่หนึ่งของมันอยู่ตรงด้านหน้า ต่ำกว่าดวงตาลงมา ลักษณะเหมือนปากมนุษย์ มีฟันสีขาวเรียงรายอยู่เต็มปาก ส่วนอีกปากหนึ่งอยู่ด้านบนของศีรษะ ที่มีลักษณะเหมือนกล้วยปอกเปลือก ปากส่วนนี้มีลักษณะกลมและเต็มไปด้วยเขี้ยวสีขาวแหลมยาว ที่พร้อมเขมือบกินมนุษย์ได้อย่างน่าสยดสยอง นอกจากนั้นมันยังมีลิ้นสีแดงที่ยืดยาวออกมาจากปาก กวัดแกว่งไปมาเพื่อค้นหาร่างของมนุษย์มาชิม จุดเริ่มต้นของ Banana Eater นั้น เกิดมาจากยูทูบเบอร์นักปั้นดินน้ำมันคนหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า samskellybones เขาชอบปั้นดินน้ำมันเป็นรูปสัตว์ประหลาดต่างๆ โดยเฉพาะสัตว์ประหลาดของเทรเวอร์เฮนเดอร์สัน แล้วนอกจากนั้นเขาก็ชอบออกแบบสัตว์ประหลาดของตัวเองขึ้นมาใหม่อีกด้วย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบ เขาได้ปั้น Banana Eater เวอร์ชันแรกขึ้นมา เป็นกล้วยหอมหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนน่ารัก มีตา มีปาก มีแขนและขา เดินได้เหมือนมนุษย์ ซึ่งเขาได้นำ character ของมันมาจากตัวละครในเกม Garry mod ที่เขาเห็นยูทูบเบอร์นัก cast เกมที่ชื่อว่า Just Joking เล่นมันอยู่เสมอ หลังจากนั้นอีกหนึ่งวัน เขาก็ได้เผยแพร่ผลงานการปั้นของเขาใหม่ เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของเขาเอง ซึ่งมันเปิดเผยให้เห็นว่ามนุษย์กล้วยหอมที่แสนจะน่ารักตัวนั้น แท้จริงแล้วมันคือปีศาจจอมสังหารที่แฝงไปด้วยอันตรายต่อมนุษย์อย่างมาก มันพร้อมที่จะหลอกเราโดยรูปร่างหน้าตาภายนอกที่แสนจะบอบบางและชวนตลกขบขัน ก่อนที่มันจะแสดงธาตุแท้ของมันออกมา ด้วยการเปิดเปลือกของมันออก เผยให้เห็นปากที่เต็มไปด้วยคมเขี้ยวและลิ้นที่เรียวยาว ราวกับงูพิษ ต่อมา Banana Eater ก็เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย เมื่อมีผู้นำ character ของมัน มาทำเป็นตัวละครในเกม Garry mod โดยเฉพาะจัดโจ๊กกิ้งที่ชอบพูดว่าใครก็ตามที่ไม่ได้กดติดตามช่องจัดโจ๊กกิ้งเขาจะตามหาคุณ Banana Eater นั้นมันจะถูกพูดถึงว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่ชอบอยู่ในแถบชนบท ในบริเวณพื้นที่เกษตรกรรมที่ปลูกพืชผักหรือสวนผลไม้ มันจะหลบซ่อนตัวเพื่อรอคอยเวลาที่ชาวไร่ชาวนาเผลอ แล้วมันก็จะออกมาทำลายพืชผลการเกษตรให้เสียหาย แล้วมันก็จะหัวเราะอย่างมีความสุข มันรู้สึกสะใจที่มนุษย์ได้รับความเดือดร้อน เหมือนเป็นการล้างแค้นให้กับบรรดาพืชผักผลไม้ที่ถูกมนุษย์กินเป็นอาหารมาเป็นเวลานานแสนนาน มันต้องการที่จะล้างแค้น เอาคืนพวกมนุษย์ที่ชอบกินพวกมัน ในตอนนี้จากผู้ที่เคยถูกกิน ถึงเวลาที่มันจะเป็นฝ่ายกินบ้าง พฤติกรรมการล่าของ Banana Eater นั้น บางครั้งมันก็จะใช้รูปร่างภายนอกที่ดูแสนจะน่ารักของมัน ล่อลวงคนที่ไม่รู้จักมันให้รู้สึกเมตตาสงสาร พอมนุษย์คนนั้นหลงเข้ามาใกล้มัน มันก็จะเปิดเปลือกส่วนหัวของมันออกในทันที จากนั้นก็จะใช้ลิ้นสีแดงที่มีพละกำลังมหาศาลและยืดหดได้ของมัน ออกมาตวัดจับรัดตัวมนุษย์คนนั้นจนไม่สามารถดิ้นหลุดได้ นอกจากนั้นมันยังมีกรงเล็บที่แอบซ่อนไว้ ในยามปกติมือและเท้าของมันจะมีลักษณะเป็นก้อนป้อมๆกลมๆ แต่เมื่อใดที่มันพร้อมที่จะล่าเหยื่อ มันจะเผยให้เห็นกรงเล็บที่แหลมคมน่ากลัว พร้อมที่จะฉีกเหยื่อออกมาเป็นชิ้นๆ เมื่อมันจับเหยื่อรัดไว้จนหมดเรี่ยวแรงแล้ว มันก็จะใช้ลิ้นส่งมนุษย์เข้าปาก กัดกินอย่างเอร็ดอร่อย โดยมันจะใช้ปากที่อยู่ด้านหน้า กัดกินบางส่วนเพื่อชิมรสชาติ จากนั้นส่วนที่เหลือ มันก็จะกลืนหายเข้าไปในปากที่อยู่ด้านบนส่วนหัวของมันจนหมดไม่เหลือซาก และนี่ก็คือเรื่องราวของ Banana Eater กล้วยกินคน เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยและเท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย